สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกท่าน พอๆกันที่กาพี่น้องกับซ่องสาวบัวไล มากับน้องอำ
สบายดีพี่น้อง
พี่น้องหาขี่มาหั่นน่ะไปล้างแล้ว ล้างอุ้ยดีใจอยู่ได้อันกอกใหม่ดีใจได้โหลดใหม่ทุกอย่างใหม่เบิดเลยพี่น้อง
ล้างพี่น้องเอ้ย
คะแนนคนอย่าใหม่เด้อคนยังเป็นคนเก่า คนเก่าได้คน พี่น้อง เฮาบ่เบิ่งหยังนี่เฮาสิมาเบิ่งเฮาสนใจผู้นี่ น้อง แคน สบายดีปะลุงได้ไหมลูก พี่น้องเฮ็ดหยังลูกใส่ขี้ปลา ใส่ขี้ปลาพี่น้อง ใส่ขี้ปลาสิ
แกกินพี่น้อง
ฮะ
สิเอามาใส่หน้าบัดแกกิน
เฮ็ดหยัง
แฮะแกกินข้าวสากพี่น้อง
อ้าว กินห่อข้าวสากบ่ลูก เออ
ฮะก็มาแต่อาบน้ำ
ตายหิวบ่ลูก เอ้าย่านงัว พี่น้องเอ้ย นี่ได้ป้านี่ลูก นี่ตัวนี้สิบ่ใส่บ่ลูก นี่เอาใส่ใส่จานนี่เอาต้นใส่แล้วใส่จาน นี่ตัวนี้ก็ใส่ เกลือยังลูกนะ ต้องไว้ลูกละ เป็นเบิดพี่น้อง วิวิ มันตายเลยใส่ไว้พี่น้อง พ่อแม่บ่ได้บอกได้นี่พี่น้อง เฮามาเพราะว่าเห็นเพิ่นใส่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุข ตายเลย
ตายแล้วลูกมันตายแล้ว
อาลุง เฮ็ดอีหยังอันนั้น
เบิ่งเด้อลูกอย่ามันตะเลิน
เออ
เสียวดิ
กินข้าวสากแม่น่ะได้ข้าวสากมาแต่ว่า มาให้ลูกไปยายแต่ว่าลูกน่ะยังบ่ทันได้ฮอดไฮ่นาพี่น้อง
พ่อครัวเฮาพี่น้อง
กินก่อน
พ่อครัวเอาน้ำล้างลูก
แต่หางขึ้นมา
มันหมอน เอาตัวใหม่ลูกเอาใส่น้ำไหมลูก
อันนั้นน่ะมาร์กอันนั้นลูกเดี๋ยวสิเขียว เอาตัวมาใส่
เพิ่นแล่ปลาพี่น้อง เพิ่นสิเอาไว้ตากหรือสิเฮ็ดปลาแดกก็ยังบ่ฮู้ พ่อแม่น่ะบ่ได้บอก เอ้า ปล่อยไปเลย เอ้า เอาทำไมซะลูก <laughs> ปล่อยไปเลยว่าซั่น เออ ตัวนี้มันตายเลย มันตายเลยลูกเอ้ย เบิ่งเด้อลูก ย่านมือเจ้า แล่ปลาพี่น้อง จับดีๆ ลูกอ่ะ โพดโพ สมาเก่งแท้ลูก บ่เคยสอน แม่น่ะบ่ได้สอน แล้วบ่ได้บอก อยู่ซื่อเพิ่นมาเฮ็ดเอง อยู่ซื่อก็มาเฮ็ดเองว่าซั่น ถ้าบ่มีขี้ก็บ่แล่เด้ลูก บ่มีขี้บ่ บ่มีขี้ บ่มีขี้ปลาก็บ่แล่ หั่นบ่แม่นมีดถืกมือบ่ ฮะ มีดถืกมือบ่ บ่แม่นดอก เลือดปลา <laughs> มันก็ยาก ถ้ามีดถืกมือก็เจ็บแต่ว่า
ขนมอันนั้นน่ะเนาะ
นี่เอาปลาเข็งนี่ลูก
เอาเห็ดก็มี เอากระบกก็ได้ เอากิโล
นี่ปลาเข็งนี่ มันจังบ่หมื่น ปลาเข็งมันตายแล้ว นี่เอาปลาตัวน้อย
มันสิเที่ยงแล้วนี่ เพิ่นเขาแล้วนี่
ถืกมือบ่
กินข้าวแล้วลูก
นี่ ผ้าถืกมือ
มีแต่ขนมนะ
โอ้ย จักหน่อยก็เซา
โดย
หน่อยหนึ่ง
ซีมเบิ่ง
ผ้าถืกมือ เอาไปล้างลูก พอซะก่อน
ไปอันนั้น ไปค้างใส่อัน ป้าให้น้องกินหน่อย
เอา
แล้วแป้งใส่ถ้วยก็ได้
กะปู
ป้าให้น้องกินเลย
พ่อครัว พ่อครัวตัวน้อยพี่น้อง เฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่าง นี่ จกออก ล้างออกพี่น้อง เก่งแท้ จุนเจ้าคือเก่งแท้ ลูกพระเจ้าสอนได้ดี ได้ดีอีหลีพี่น้อง คัก โพดโพพี่น้อง คนขยัน จักหน่อยก็เซาแหละ หน่อยหนึ่ง นั่นลูก ถ้วยนะ ตัวนั้นลูก เสอะใส่ถ้วยตัวนั้นลูก ล้างออกลูกหล่า เก็บไว้บัดนี้ ล้างซะก่อน ตากแห้ง
แล้วแหละ
แห้ง เกลือแป้งนัวใส่ เพิ่นจะเอาเกลือแป้งนัวเอือบว่าซั่น
ตั้งโต๊ะเนาะ จักความ
จักความ พี่น้องที่ใส่
ส่วนหลายเพิ่นได้กำกับกับแนวกิน พอได้อยู่กับเขา ส่วนหลายนะเขาบ่มีแนวกิน ส่วนหลายเขา
พอแล้วลูก
เขาหม่องเกลือแล้วเขาก็จี่แล้วก็
เกลือเด้ เกลือในกระปุกนะลูก คกอันนั้นงมไว้อยู่นะ แม่นคก เอามือโตมันบ่แสบนะ ใส่ สะลาวโตมือบ่แสบนะ โตใดมันแสบนะ นี่ เอาโตมันแสบ เอาเกลือใส่ มาล้างมือได้ไหม บ่แสบบ่ นั่นใส่กระโตกโตแตกนะลูก นะ ใส่กระโตกโตนั้น โตใหญ่นะ
ใส่ขนมแล้วก็เอามาให้
เพิ่นบ่เห็น เอาตากแม่ลูก บ่ตากบ่ บ่ตาก ให้แม่ตาก นี่มาล้างนี่ เอาน้ำในกระตุกนะ กระติกนะ เออ มา จะแม่นเจ้าเป็นผู้ดี มาล้างเขียงนี่ลูกอะ เอา พี่น้องเอ้ย เอา เจ้าหน้าสิว่ามาวุ่นวายกับครอบครัวนี่อีกเด้อ เจ้าของเฮือนเพิ่นบ่ว่า น้ำเบิด เอาน้ำให้น้องนี่ลูก คุกิ่งหนึ่งเด้ เพิ่นสิเอาน้ำ เพิ่นสิไปเอาน้ำเด้ ตากให้น้องนี่ลูก ในกระโตกน่ะ งมไว้นะ ตากให้น้อง นี่ นั่นแหละ ตากโลด เอือบไว้เลย
เออ ตากใส่กระด้งก็ได้
ใส่นั่นแหละ
แลอันปิ้นเอาแน่ แทะเอาลูกให้มันแห้ง
เขียงตัวใหม่เพิ่นบ่ใส่บ่ <laughs> เอาตัวนี้มาใส่
มันงามแพง
งามแล้วแพง
แพง เห็นมันงาม
แม้แต่กระทะหาก็เอามาใส่เมื่อวานนี่ ເສື້ອຜ້າກໍງາມກໍເຮົາບໍ່ໃສ່. ຢ້ານມັນເປື້ອນ. ວ້າ ເພິ່ນໃສ່ສົ້ງໃໝ່ບໍ່ນັ້ນນະ ຄືງາມແທ້ນັ້ນນະ. ຮະ? ແນວໃສ່ບາດ. ອໍ ເອົາ ຂ້ອຍເອົາມາໃຫ້ເດ້. ເດ້ນັ້ນ ຢາແດງນະ ຢາແດງນັ້ນ ເພິ່ນຊິໃສ່ບາດ. ເພິ່ນຊິໃສ່ບາດ. ເພິ່ນຊິຕາກ ເພິ່ນຊິຕາກພີ່ນ້ອງ. ມີດຕັດມືນ້ອງ ເອື້ອຍມາເຮັດແທນ.
ມືເປັນຫຍັງເກາະ?
ຖືກມີດສຽວໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ແທະປາເມື່ອກີ້ນີ້ນະ.
ໝຶກປາຄໍ່ເດ້ ມັນມື່ນເດ້. ກິນແລ້ວ. ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ຊິດໄປໃກ້ໆ ແລ້ວກໍມີແຕ່ຕາກ ນີ້ ຕາກນີ້ກໍໄດ້ ຕາກໃສ່ກໍໄດ້ລູກ ຕາກສັງກະສີບໍ່ໄດ້ເດ້ ມັນຊິລຸຍລົງໄປ ຜູ້ບໍ່ໄດ້ກິນເດ້.
ເພັດ ໄປເອົານ້ຳມາໃຫ້ເອື້ອຍນະໄປ.
ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ຕາກຮຽບຮ້ອຍ. ຢູ່ດີມີແຮງໝົດທຸກຜູ້ທຸກຄົນ ຄລິບໜ້າພໍ້ກັນໃໝ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ເອີ ອ້າວ ເປັນຫຍັງອະທາງຫຼັງນັ້ນນະ ຊິໃສ່ຊຸດງາມບໍ່ນະ? ວ້າຍ ຊິໃສ່ເສື້ອງາມ ພຸ້ນ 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 ເອົ້າ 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 ບໍ່ເຫັນຕິ ທີ່ເອົາມາມື້ນັ້ນ. ວ້າໂທ້ ສະມາງາມແທ້ ຫັນໜ້າມາ ຫັນໜ້າມາ ປາດ ຄືງາມແທ້ນະ ໂອ້ຍ ເຂີນ. <laughs> ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງ ໄປລະ.